ทำเฟอร์นิตรงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาต้องการรูนะ ทำบันดงบันไดนะต้องการรูเอาลองดู โอ้โหรูแน่นอนเลย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาเจอไผ่เลี้ยงซึ่งมาจากเมล็ดแล้ว นะครับอันนี้อันนี้เจ้าของที่เขาปลูกอยู่มีกี่กอครับเนี่ยอันนี้คุณอะไรเอ่ยคุณจัน
จัน
ชื่อจันเนาะอยู่ที่ไหนตรงนี้เขาเรียกอะไรวังพิกุล
วังพิกุลเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์วังพิกุลเพชรบูรณ์นะครับอันนี้แบบนี้นี่มีกี่กอครับแบบนี้
อันนี้น่าจะมีสองกอ
สองกอนะอันนี้กอใหญ่แล้วเนาะ
แต่อันนี้อันนี้กอใหญ่
อันนี้มาจากเม็ดเหรอ
มาจากเมล็ดเลย
อ๋อเนี่ยนะแล้วกี่ปีโดยประมาณ
เนี่ยประมาณสี่ปีละสี่ปีสี่ห้าปีอะ
สี่เหรอ สี่ห้าปีโดยประมาณนะ ตัวนี้มันมันมีข้อเด่นยังไงเด่นคือ ลำมันยังไงมันกลวงหรือยังไงเมื่อกี้ที่พูดรอบๆว่ามันกลวงเหรอ
กวง
กลวงก็คือมันไม่มีรูคำว่ากลวงก็คือเอ้ย
ไม่รู้
มีรูสิเฮ้ยงงลุงพูดไปเรื่อยมันมีรูนะอ่าแต่ว่าอ่าก็หมายความว่าถ้าเกิดคนทำหน่อเนี่ยคือลักษณะด้อย ถ้าคนทำหน่อนะเพราะว่าไงรู้ไหมเนื้อมันไม่เนื้อมันไม่ตัน
ใช่มันเบา
เนี่ยไหม คนคนที่ทำหน่อเขาก็บอกว่าอย่างนี้ด้อยแต่ทีนี้ลุงมามองว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็น่าจะไปเรื่องของลำได้เพราะมันมาจากเม็ดด้วยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อกันหน่อยนี่หน่อที่มันชูดไปอันนี้ตัดขออนุญาตตัดได้ไหมครับ
ได้
อ้าวดูนี่นะจะให้ดูปลายมันไม่ใช่อะไรอ่ะนี่ดูหน้าตาหน่อก่อนนะนี่คือหน่อที่เขาเรียกว่าหน่อที่มันชูดออกไปแล้วที่มันบินแล้วหน้าตาแบบนี้ ปลายมันแบบนี้ออกแดงๆอย่างนี้นะ ไอ้ปลายปลายมันบานๆแดงๆนะนี่ ทีนี้มาดูหน่อที่ยังไม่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 ชูดออกไปไม่เป็นไผ่อ่าเขาเรียกว่าหน่อบินนี่นะหน้าตาแบบนี้คุณมาดู อ่ามาจากเม็ดนะครับ อ่าหน้าตาหน่อนะเราต้องบันทึกเพราะว่าหน้านี้มันยังมีหน่อให้เราเห็นพอเป็นหน้าอื่นไม่มีหน่อเนี่ยเราจะบันทึกลำบากแล้วดูทรงลำนะ ดูดูทรงลำลองสาดลงไปดูดิเฮ้ยมันนวลดีเว้ย มันนวลดีมันเหมือนกับผสมผสานระหว่างสังนวลอะไรแบบนี้นะ แต่มันเป็นไผ่เลี้ยงดูแล้วนะเป็นไผ่เลี้ยงแน่นอนเลย
เลี้ยงเลี้ยงผสม
อ่าลูกผสมทีนี้ผสมอะไรกันบ้างก็ว่ากันไปตามเชิงวิชาการทีนี้ลุงจะมาขอตัดลำนี้ นี่ นี่นะจะแก่ไหมจัน
แก่แก่
อันนี้แก่แล้วเนาะอ่าเดี๋ยวนะลองลองตัดนะแล้วลองมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดแล้ว สี่ห้าปีอ่ะลุงมาดูมาดูลุงตัดหน่อยมา
ระวังจะโค่นระวังจะโค่น
<laughs> ว้ายเกือบไปแล้ว
ปึ๊บระวังตากล้อง
อ่าโอ้โห อ่าเดี๋ยวจะพาดูนะว่ามันเป็นยังไงทรงลำทรงอะไรมันเป็นยังไงนะเอา หลบนะหลบนะหลบหลบหลบเจ้าของก็หลบไป ว้าว
ผมสวย
ก็ ลำโตดี คือการโค้งการงอเนี่ยลุงยังมองว่าถ้ามันปลูกมันอูนมันเอ็นเนี่ยมันก็มีแขนงธรรมดาถ้าเราปลูกเป็นแปลงนะมันบิดเบียดหน่อยก็ทีนี้ดูดิ อ่าเรามาดูความโตนะครับว่าตอนนี้กี่นิ้วเนาะ โคนมันก็อยู่ในเกณฑ์ อยู่ในเกณฑ์ก่อนนะ สองนิ้วครับสองนิ้วกว่าๆแล้วด้วย นี่ลำโตขนาดสองนิ้วกว่าๆนะอ่ะให้ดูนี่นี่ สองนิ้วกว่าแล้วเนี่ย เฮ้ยก็ค่อนข้างโตนะ ทีนี้เราจะมาเช็คหน่อยไหมว่าถ้าเราจะปั้นเอาไปเรื่องลำเนี่ยมันจะดีไหมตัวนี้นะ ถ้ามันเอาไปปั้นเรื่องลำเราไล่ตั้งแต่ปกติเขาตัดกันเนี่ยสามเมตรก่อนเนาะ สามเมตรที่เราใช้งานกันเนี่ยจากโคนเนี่ยสามเมตรสี่เมตรเนี่ยนะมันจะไปได้ไหมตัวนี้นะ สามเมตร สามเมตรสี่เมตรนะนี่สามเมตรรุ่นนี้ นี่สามเมตรอยู่นี่ นี่นะสามเมตรนี่นะเอาลองมาดูที่มันจะเป็นยังไงมีรูไหมคนที่เขาใช้เกี่ยวกับ ทำเฟอร์นิตรงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาต้องการรูนะ ทำบันดงบันไดนะต้องการรูเอาลองดู โอ้รูแน่นอนเลย <laughs> พวกไผ่เลี้ยงหวานบอกไม่เอาอ่ะมันไม่ได้น้ำหนัก <laughs> แต่คนที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์ไม่แน่นะ เอาไปดูที่เผื่อมันจะเป็นไปได้ไหม ยังไงเราก็ต้องเก็บพันธุ์ไปอันนี้จะเรียกว่าอะไรดีอ่าดูจากลักษณะหนอเราตั้งชื่ออะไรดี อะไรดีพันธุ์มันนี่
อะไรดีอะ
เอาแดงปลายบาน
มันตรงกับต้นตำรับของอะไรไม่รู้ <laughs> รูปร่างมันเหมือน
<laughs>
รูปร่างมันเหมือนไผ่เลย
เออมันไม่เหมือนหรอกมันเป็นลูกผสมมันละพูดง่ายผสมกัน
อืมใช่
มั่วไปหมดเลย แต่ยังไงก็ต้องเก็บไว้อะเพราะว่า ผมก็ดูว่ามันก็เป็นในเรื่องของใช้ลำได้ด้วย นี่ นี่ลำมันนะ
ลำได้สองสองอันแหละ
สองท่อนนะประมาณห้าเมตรหกเมตรน่าจะได้โอ้เดี๋ยวเจ้าของจะบ่นไหมเนี่ยไม่บ่นเนาะ
สองท่อน ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะอ่านี่คือสามเมตรอยู่ความหนา นี่ประมาณสามเมตรนะแต่ไม่ถึงขนาดตรงมากแต่คำว่าไม่ตรงเนี่ยเรายังมองว่าถ้าเกิดเราปลูกเบียดมันก็น่าจะตรงได้แต่ชอบก็คือมีรู มีรูนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะไอ้ไอ้พูดง่ายๆว่าสมมุติเราจะเอามาชดเชยกับสร้างไพรเนี่ย ลุงความคิดลุงก่อนนะสร้างไผ่ได้คะแนนดีกว่า <laughs> เอาตรงๆเลยคะแนนเขาดีกว่าแต่อย่างนี้มันก็เก็บไปหน่อยเก็บพันไปหน่อย แดงปลายบาน นะ
แต่โคนมันตันเนาะ
อันนี้เจ้าของฮะ
โคนตันเนาะ
โคนตันอันนี้เจ้าของคือคุณจัน คุณจันหน้าตาแบบนี้นะหน้าตาสวยๆยิ้มสวยๆดิ อ้าวลองดูทรงมัน ดูทรงมันนะทรงกอเก็บภาพไปเก็บอะไรไป อ้าวอันนี้ให้รู้จักไผ่เลี้ยงเมล็ด ตั้งชื่อเดี๋ยวนี้เลยแดงปลายบาน ต้นพันธุ์มาจากจันทร์คนนี้นะอยู่ที่บ้านวังพิกุลนะเผื่อใครอยากจะมาเห็นนะแต่เขาก็มีกอสองกอเองเดี๋ยวลุงต้องแอบเอาพันธุ์ไปขยายต่อ อ่าโอเคครับให้รู้จักไผ่เลี้ยง ที่พูดง่ายเราก็มาสรรหานะเผื่อมันจะเป็นตัวดีทางการตลาด นะอ่าโอเคครับขอบพระคุณในการติดตามครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอ่าเจ้าของพันธุ์กระโบกไม้โบกมือหน่อย